นี้ภารกิจของเราก็ ขูดตออ้อยนะครับ ขูดตออ้อยที่ของตัวเองของเจ้าของ ของเจ้าของมีตออ้อยอยู่ประมาณสี่ห้าไร่แหละปีนี้นะ อันนี้แปลงนี้มีไร่หนึ่งเดี๋ยวไปทำพันธุ์ สี่ไร่นั้นขูดมาเรียบร้อยแล้ว ลืมถ่ายก็เลยจะมาถ่ายแปลงนี้ อันนี้ตัดแล้วเรียบร้อย เครื่องมือเราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว การขูดก็มีประโยชน์อยู่สองสามประเด็นนะครับพี่น้อง หนึ่งก็ พรวนดินเป็นหลักนะ เรียกว่าการพรวนดินแล้วก็จะตัดหญ้าตัดรากอ้อย รากอ้อยถ้ารับการพรวนดินกับการตัดรากนี่มันก็จะ แตกกอ แตกกอข้างบนข้างล่างรากมันก็จะแตกรากข้างบนก็จะแตกกอ อันนี้คือประโยชน์นะครับอันที่สองก็ทำความสะอาดเนาะ หลักๆครับอันที่สามก็ พรวนดิน นะครับ ก็คือ บำรุงรักษาพรวนดินว่าง่ายเนาะ แล้วเราจะมาเริ่มกันเลย โชคดีครับ ฝนตกมาก็ พอได้ขูดอ้อย ดินก็ซุ่มอยู่พอได้เข่าก็บ่เข่าหลายไปไหนหรอกครับผมก็ว่ากับพอได้ขูดอยู่ ฝนตกลิ่นๆมาสองมือเนาะ เฮ็ดให้เฮาได้มีโอกาสได้ดูแล พืชพันธุ์ต่างๆที่เราพอจะทำได้ งัวก็มีหญ้ากินครับเพราะว่า ฝนตกออกมาหญ้าก็ปงนะ อ้อยก็ เกษตรกรก็ได้ขูด ขูดกับตัดหากตัดหยังกับเตรียมใส่ปุ๋ยกันครับ แต่ว่าส่วนหลายก็ขูดสองรอบ ขูดรอบแรกนี่บ่ใส่ปุ๋ยครับคำเป็นของผม ที่ ฝนตกมาอีกหรือว่ามันถอดยอดอีกจักหน่อยครับค่อยใส่ปุ๋ยครับ ก็เป็นการ ทำความสะอาดขายหญ้าไปในโต นี่ครับ ขูด ขูดสองรอบหมายถึงว่า ขูดมื้อนี้แล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งขูดอีกครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ขูดสองรอบอีก ขูดดูดูครับขูดดูเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ยิ่งขูดบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีในกรณีที่มันยัง สั้นอยู่เตี้ยอยู่ ถ้าสูงแล้วมันก็ขูดไม่ได้ถ้าทอดหน้าฝนนี่ลีกับมันสูง เพียงหัวเข่าแล้วก็มันสิหักก็เสียดายมันเนาะ ก็บ่อยากขูด เราต้องมาขูดตอนนี้แล้วก็ฝังปุ๋ยครับ รถของเราก็มีเครื่องมือฝังปุ๋ยพร้อม ขูดไปก็เป็นหญ้าเป็นหยังก็ได้ยู่ไปพร้อมครับรอบแรกนี่ก็ คือยู่หญ้าน้ำ ยู่หญ้าแล้วก็ จูดให้มันเป็นแป้น รอบสองมาเฮาค่อยมาใส่ปุ๋ยมันค่อยสบาย นี่ก็ไอ้เกมคนรอเป็นผู้ขับมื้อนี้ ก็ถือว่าเขาใช้ได้อยู่ นี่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  วันนี้เราไม่ใส่ปุ๋ยนะครับขูดซื่อๆ ผงจักที่จะขับปุ๋ยเขาก็เลยบ่ลง อันนี้ขูดเฉยๆ พรวนดิน ฆ่าหญ้า ฆ่าตอหญ้า มันก็สิง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นเขาก็ เขามาเก็บออก เฮ็ดอ้อยก็เฮ็ดง่ายแน่ครับ ถ้าได้ปลูกแล้ว เอาต่อสองต่อสามนี่เอาง่ายสบายแต่ว่าปลูกตอนแรกก็ลำบากแน่ ลงทุนหลาย ถ้ารับจ้างก็ เมื่อก่อนร้อยห้าสิบครับไร่หนึ่งครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ปีนี้คืออาจจะเอาไม่ได้หรอก ปีนี้ จะเป็น สองร้อยละคิดว่าอย่างหน่อยเนาะ คนกันเองสองร้อยครับ เพราะว่าน้ำมันมันแพง มันแพงเหลือเกิน นี่สี่ขาครับ บางคนก็จะก็ใส่หกขามาเนี่ย ขานี้แล้วแต่ผู้ใดมันมักนะครับอันนี้ก็ตามสภาพ อ่ะ ก็จะใช้เล่นเพียงเท่านี้ก่อนครับผม หลังจากนี้ก็จะทำงานให้เต็มเวลาครับก็คือจะขูดให้มันเรียบร้อยนี่เบิดพุ่นละพี่น้องเลย ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ